คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย แปด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA สหรัฐอเมริกาครับเป็นการพบกันระหว่างเจ้าบ้านกระทิงดุชิคาโกบูล วันนี้เปิดบ้านยูไนเต็ดเซ็นเตอร์ แปดโมงเช้าตามเวลาในประเทศไทยครับเช้าวันศุกร์ต้อนรับการเยือนของหมาป่ามินนิโซตาทิมเบอร์วูฟส์โดยเจ้าบ้านครับบิลลี่โดโนแวนยังคงเป็นโค้ชให้กับชิคาโกบูลครับเช่นเดียวกันกับคริสฟินช์ครับซึ่งฤดูกาลที่แล้วก็ทำผลงานให้อย่างยอดเยี่ยมครับสำหรับมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟ โดยผลงานเกมล่าสุดของชิคาโกบูลไม่ดีครับแพ้มาสามเกมรวดเกมล่าสุดบุกไปพ่ายมาศึกดัลลัสแมฟเวริกขาดลอย เก้าสิบเก้าต่อหนึ่งร้อยสิบเก้า ครับแพ้ไปถึง ยี่สิบ คะแนนนิโคลาวูเซวิช สิบสี่ แต้ม สิบ รีบาวด์เป็นดับเบิลดับเบิลครับแต่นั่นก็ไม่ดีพอครับส่วนตัวใหม่อย่างโจสกิดดี้ครับ สิบ แต้ม สาม รีบาวด์ หก แอสซิสต์เล่นไม่ออกเช่นกันครับ เจ้าหัวฟูนะฮะทางด้านโคบี้ไว้ครับมี แปด แต้มเท่านั้น และนั่นก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ชิคาโกบูลแพ้ไปแบบราบคาบ ส่วนหมาป่ามินนิโซตาทิมเบอร์วูฟเปิดบ้านครับเอาชนะชาร์ลอตฮอร์เน็ตไปได้ขาดลอย หนึ่งร้อยสิบสี่ต่อเก้าสิบสาม โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นนัสริสครับสำรองชั้นยอด ยี่สิบห้า แต้ม เก้า รีบาวด์ สอง แอสซิสต์ เสริมด้วยแอนท์แมนแอนโทนีเอ็ดเวิร์สครับ ยี่สิบเอ็ด แต้ม ห้า รีบาวด์ หนึ่ง แอสซิสต์และดอนเต้ดิวิเซนโซ สิบสี่ แต้ม ห้า รีบาวด์ สาม แอสซิสต์ครับ สุดท้ายทิมเบอร์วูฟสามารถเอาชนะชาร์ลอตฮอร์เน็ตได้แบบไม่ยากในเกมนี้ครับ ก็ต้องมาดูกันครับว่าในเกมนี้ครับชิคาโกบูลเจ้าบ้านจะสามารถเรียกฟอร์มเก่งกลับมาอีกครั้งได้หรือไม่หลังจากที่แพ้มาสามเกมรวด โดยชิคาโกบูล point guard ยังคงเป็นทางด้านโจสกิดดี้ครับจะได้ดวลกับจอมเก๋าอย่างไมค์คอนลี่เรื่องของความสดต้องไปที่โจสกิดดี้ครับแต่ความเก๋าต้องยกให้กับไมค์คอนลี่ ชูติ้งการ์ดมือยิงสามคะแนนของชิคาโกบูลส์ครับยังคงเป็นเจ้าหัวฟูโคบี้ไวท์ จะได้ดวลกับเอนโทนีเอ็ดเวิร์สครับฉายาแอนท์แมนตำแหน่งนี้คงไม่ต้องเทียบครับระดับเอนโทนีเอ็ดเวิร์สถือว่าดูดีกว่า Small forward ครับเจ้าบ้านก็ต้องรอลุ้นเซกลาวีนครับเทพบุตรจะได้ดวลกับจาเดนแบ็กแดเนียลส์ครับซึ่งโดดเด่นเรื่องของเกมรับภาพรวมตำแหน่งนี้ผมชอบเซกลาวีนมากกว่าครับเพราะมีเกมรุกที่ดุดัน Power Forward ในวันนี้เป็นแพทริกวิลเลียมส์ครับคนนี้โดดเด่นเรื่องของเกมรับครับจะได้ดวลกับจูเลียสเรนเดลนะฮะตัวนี้ได้ทั้งรุกและรับตำแหน่งนี้ทิมเบอร์วูฟเหนือกว่าชัดเจน ส่วนเซนเตอร์คุมวงในวันนี้เดือดอย่างแน่นอนนิโคล่าวูเซวิชจะได้ดวลกับรูดี้โกแบร์ครับ เกมรับไปที่รูดี้ครับ แต่เกมรุกผมมองว่านิโคล่าวูเซวิชทำสกอร์ได้หลากหลายจากทุกระยะครับ โดยผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้ฝั่งเจ้าบ้านชิคาโกบูยังคงเป็นลองโซบอลครับ วันนี้เจ็บข้อมือน่าจะไม่ลงสนามอย่างแน่นอน ส่วนมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟมาแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบครับ ไร้ผู้เล่นบาดเจ็บเลยแม้แต่คนเดียวครับ และนี่ก็เป็นความพร้อมล่าสุดของทั้งสองทีมครับ เอามาให้ดูโฉมหน้ากันอีกครั้งครับ ทั้งสองทีมที่ลงมาดวลกันในควอเตอร์แรกฝั่งเจ้าบ้านชิคาโกบูครับ ทีมอันดับ แปด ในสายตะวันออกครับ line-up นี้ครับประกอบไปด้วยทางด้านโจสกิดดี้โคบี้ไวท์แซคลาวีนแพทริกวิลเลียมส์และนิโคล่าบูเซวิชโดยชิคาโกบูเจ้าบ้านอันดับปัจจุบันรั้งอันดับ แปด ในสายตะวันออกชนะ สาม แพ้ ห้า ครับ ส่วนทางด้านมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟทีมเยือนในวันนี้ครับ อันดับ แปด ในสายตะวันตกชนะ สี่ แพ้ สาม และนี้ประกอบไปด้วยไมค์คอนลี่แอนโทนีเอ็ดเวิร์ดส์จาเดนแม็กแดเนียลส์จูเลียสเรนเดลและรูดี้โกแบร์เจ้าพ่อวงในครับ จับคู่ key matchup ในวันนี้ครับ เป็นการดวลกันระหว่างเทพบุตรแซคลาวีนครับกับเจ้าของฉายาแอนท์แมนแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดส์โดยแซคลาวีนฤดูกาลนี้ครับอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดเจ็ด แต้มต่อเกมครับ ส่วนแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดส์ครับอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดสาม แต้มต่อเกม เปอร์เซ็นต์ field goal ของแซคลาวีนอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนแอนท์แมนแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดส์ครับอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ field goal ทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับชิคาโกบูจำเป็นต้องเรียกฟอร์มเก่งให้กลับมาเร็วที่สุดครับ การแพ้มา สาม เกมรวดถือว่าไม่เป็นผลดีครับในการที่จะทำผลงานได้ดีในระยะยาวครับ ส่วนมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟครับถ้าเทียบกันแล้วผู้เล่นถือว่าดูดีกว่าชิคาโกบูแบบเห็นได้ชัดครับ แต่เกมนี้ครับมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟบุกมาเยือนครับแล้วก็เป็นทีมที่เล่นเกมเยือนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับชิคาโกบูครับวันนี้น่าจะสู้แบบเต็มที่ครับถ้าแพ้คงแพ้ไม่เกิน แปด แต้มกัดฟันเลือกมวยรอง ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถ add ไลน์ได้ที่ เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ